สวัสดีครับติดตามรายการธรรมะประจำทางครับมีคนอยากให้เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างคนที่เข้าวัดเข้าวาทำบุญแล้วก็ฟังธรรมเป็นประจำแต่ว่าไม่ค่อยที่จะตั้งใจหรือว่าทำไปเพราะความเคยชินเท่านั้นกับอีกคนหนึ่งนะครับที่นานๆเข้าวัดทีนะครับไปในวันพระหรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่ว่ามีความตั้งใจมากแล้วก็อยากที่จะไปทำบุญอย่างแท้จริงสองคนนี้คนไหนจะได้บุญมากกว่ากันครับฟังคำตอบจากหลวงปู่พุทธอิสระครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราพึ่งอะไรมันได้มาก ถ้าหากว่าคนเข้าวัดบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ทำตัวทำใจให้สงบระงับเหมือนกับวัดที่เราเข้าเนี่ย มันก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะพึ่งไม่ได้ แต่คนที่ไม่เคยเข้าวัดเลย แต่ทำตัวทำใจให้สงบระงับ แล้วก็เป็นที่พึ่งของตนและคนรอบข้างได้ อันนั้นก็จะมีผลมีอานิสงส์มากกว่า แต่ฉันอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่งว่าการเข้าวัดบ่อยหรือไม่บ่อยเนี่ยให้สำนึกถึงพี่น้องชาวมุสลิม พี่น้องชาวคริสต์ที่ถึงเวลาเนี่ยเขาจะเข้าโบสถ์ถึงเวลาเขาไปเข้าสุเหร่าแล้วพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย ใครจะว่ายังไงฉันไม่รู้แต่ฉันนับถือเขาตรงที่เขารู้จักที่จะเสียสละเวลาส่วนตัวให้กับ การละหมาดการเข้าไปเฝ้าพระเจ้าไปฟังธรรมอะไรเนี่ย วันหนึ่ง5 เวลาเนี่ย ซึ่งชาวพุทธเนี่ยปีหนึ่งสัก2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ยบ่นอุบไปหมดเลยฉันไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรกัน เขาเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธศาสนากันอย่างไรซึ่งไม่ค่อยซื่อตรงอ่ะไม่ค่อยจริงใจเหมือนกับพี่น้องชาวคริสต์ชาวอิสลามที่เขา ซื่อตรงและจริงใจต่อพระเจ้าเขาภักดีต่อพระเจ้าเขาอย่างชนิดมอบกายถวายชีวิตแต่พุทธเราเนี่ยดีไม่ดีมันด่าพระส่งไปเลยมันก็เลยอยากจะบอกว่า เอาเป็นว่า พยายามเข้าให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำใจให้เข้าถึงวัดแปลว่าสงบระงับ เท่านั้นแหละคุณก็จะได้ประโยชน์จากการเข้าวัดอย่างมหาศาลเจริญธรรม